ทรายสวยมากเลย จะส่งให้ป้าดู
แต่มันชน
เอาชนไอ้นี่ตุ้ม
ลองดูเลย
ทรายสะอาดมากเลยบ้านฉางเดี๋ยวนี้
ไม่มีใครเล่นเลย
ฮะ ฝนเพิ่งตกมั้ง
โอ้นั่นนั่นนั่น มันจับ นี่เลื่อนรองเท้าผมมาไว้ตรงนี้ก่อนมองไม่เห็นจับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยมาเลย
ไปไปเอง วิ่งนะ
เออเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ไปเลยไปเลยไปดูเลย
จะไม่ทำค่ะ
โอ้ยน้ำเย็นว่ะวันนี้
จะเปิดแล้วนะ
นั่นไปดูนั่น ไม่เหมือนเลย ไปดู ไม่เหมือนเลย
เล่นน้ำต่อค่ะเฮ้ย โอ้โห ลงมาเล่นเลยไหม มันสุดยอดเลยยังไม่มีเล่น
รองเท้าบนอยู่ไหนเออไงแหละจะได้เห็นชัด
เอาไปเลยพี่เก็บมา
ๆฮะ
ระหว่างทรมานแค่
อันนี้ขึ้นนะนี่เขาเรียกน้ำขึ้น